การฉายภาพยนตร์ในจิต คำกล่าวโบราณของจีนบอกว่าภาพหนึ่งภาพมีค่ามากกว่าคำพูดเป็นพันคำ หลายปีก่อนจู่ๆผมมีความต้องการออฟฟิศเพื่อจะได้เป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือผู้คน ผมไม่สามารถสลัดความคิดนี้ออกจากหัวได้ ไม่ว่าจะเดินสายไปบรรยายที่ไหนก็ตาม เย็นวันหนึ่งที่วอชิงตัน ในขณะที่ผ่อนคลายอยู่บนเก้าอี้นวมในโรงแรม ผมทำจิตให้นิ่ง นึกภาพตัวเองพูดต่อหน้าคนกลุ่มใหญ่ว่าผมรู้สึกยินดีมากๆที่มาอยู่ที่นี่ เพราะผมอธิษฐานว่าอยากมาอยู่ที่นี่ ผมเห็นภาพของฝูงชนด้วยตาแห่งจิต ฝูงชนที่มีความรู้สึกนึกคิด ฝูงชนที่ส่งเสียงร้องปรบมือแสดงความยินดี และรู้สึกว่าทุกอย่างคือความจริง ผมเล่นบทนักแสดงในภาพยนตร์ที่ตัวเองสร้างขึ้นในจิต และรู้สึกพึงพอใจที่ภาพยนตร์นี้ถูกถ่ายทอดไปยังจิตใต้สำนึก ที่พร้อมจะทำให้ภาพยนตร์นั้นเป็นจริงด้วยวิธีของมัน เช้าวันต่อมาผมได้รับข้อความขอให้ผมรับตำแหน่งผู้บริหารในองค์กรหนึ่ง ซึ่งผมรับมัน และมีความสุขกับบทบาทหน้าที่ในองค์กรแห่งนี้เป็นเวลาหลายปี วิธีนี้หลายคนเรียกว่าการฉายภาพยนตร์ในจิต ผมได้รับจดหมายจากคนมากมายที่ได้ฟังรายการวิทยุ หรือเข้าร่วมการบรรยายของผม จดหมายเหล่านั้นเล่าให้ฟังถึงผลลัพธ์มหัศจรรย์ที่ได้รับจากวิธีนี้ และหลายฉบับเล่าให้ฟังว่าใช้เทคนิคนี้ในการปิดดีลอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่มีอยู่ตอนหนึ่งในรายการวิทยุ ผมแนะนำให้คนในวงการอสังหาริมทรัพย์ ใช้เทคนิคนี้โดยนึกภาพราคาที่ตัวเองพอใจขึ้นในจิต ผมบอกพวกเขาว่าจิตใต้สำนึกจะดึงดูดผู้ซื้อที่ถูกต้องที่ต้องการทรัพย์ชิ้นนี้ ที่พร้อมจะซื้อมันและซื้อแล้วชีวิตจะดีขึ้นมาให้ ผมบอกให้เขาทำจิตให้นิ่ง ผ่อนคลาย ปล่อยวาง และทำตัวเองให้อยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น เพราะสภาวะนี้จะช่วยให้จิตวุ่นวายน้อยที่สุดจากนั้นผมบอกให้พวกเขานึกภาพเช็คของลูกค้าในมือ นึกภาพตัวเองขอบคุณลูกค้าสำหรับเช็คใบนั้น และนอนหลับไปเลยโดยมีภาพยนตร์นั้นเล่นซ้ำไปซ้ำมาในจิต สำคัญคือความรู้สึกว่าทุกอย่างคือความจริง เมื่อจิตใต้สำนึกยอมรับภาพยนตร์นั้น ผู้ซื้อและผู้ขายได้ถูกดึงดูดมาเจอกันผ่านกระแสที่อยู่ลึกลงไปในจิต ภาพที่ก่อตัวขึ้นในจิตที่ถูกห่อหุ้มด้วยพลังของศรัทธาว่าสิ่งนั้นคือความจริงจะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน เทคนิคของบูดวง ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ชาวบูดวง นักจิตวิทยาบำบัดชาวฝรั่งเศสบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดในการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก คือการเข้าสู่สภาวะสลึมสลือ ง่วงนอน กึ่งหลับกึ่งตื่น หรือสภาวะที่เข้าใกล้การนอนหลับมากที่สุด เพราะเป็นสภาวะที่กิจกรรมทุกอย่างในจิตถูกลดลงเหลือน้อยที่สุดเทคนิคของเขาบอกว่าวิธีที่เรียบง่ายและได้ผลในการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกคือการกลั่นไอเดียให้อยู่ในรูปของรูปภาพหรือรูปประโยคที่เรียบง่าย ชัดเจนและครบถ้วนมากที่สุด จากนั้นพูดประโยคนั้นหรือฉายภาพนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในจิต ราวกับว่าเป็นเพลงกล่อมเด็ก หลายปีก่อนสุภาพสตรีท่านหนึ่งเหนื่อยล้ากับเรื่องพินัยกรรมมานานมากแล้ว ในพินัยกรรมสามีของเธอยกทุกอย่างให้เธอ แต่ลูกๆของเขาที่เกิดจากภรรยาคนก่อนไม่ยอม และพยายามทำให้พินัยกรรมนั้นเป็นโมฆะ เธอต้องการให้เรื่องนี้จบลงได้แล้ว เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคของบูดวง และนี่คือสิ่งที่เธอทำ เธอผ่อนคลายร่างกายบนเก้าอี้เพื่อเข้าสู่สภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น จากนั้นกลั่นไอเดียของสิ่งที่เธอต้องการจนกลายเป็นประโยคที่ง่ายต่อการจำและทรงพลังมากๆ ประโยคนั้นคือ ทุกอย่างจบด้วยดีด้วยการจัดสรรของเบื้องบน เธอใช้เทคนิคนี้ซ้ำๆทุกคืนก่อนนอนเป็นเวลาประมาณสิบคืน ทุกครั้งที่พูดประโยคนี้ช้าๆชัดๆ เธอจะรู้สึกถึงความสงบที่ทรงพลังจากภายใน จากนั้นเธอจะนอนหลับไปด้วยความรู้สึกนั้น เช้าวันที่สิบเอ็ด หลังจากใช้เทคนิคนี้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ทนายความของเธอโทรมาบอกว่า อีกฝ่ายหนึ่งพร้อมทนายความของเขาติดต่อมาเพื่อขอยอมความ และหลังจากนั้นทุกอย่างจบลงด้วยดี เทคนิคการนอน จิตใต้สำนึกของมนุษย์จะเปิดรับมากที่สุดเมื่ออยู่ในสภาวะง่วงนอนหรือสลึมสลือ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ปราศจากความคิดเชิงลบ บั่นทอน เพราะเป็นช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกทรงพลังมากที่สุด และแก่นของจิตใต้สำนึกย่อมต้องการให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ สมมุติว่าคุณต้องการกำจัดอุปนิสัยไม่ดีบางอย่าง ลองหาที่นั่งสบายๆ จากนั้นผ่อนคลายร่างกาย ทำจิตให้นิ่ง และอนุญาตตัวเองให้เข้าสู่สภาวะง่วงนอน จากนั้นกล่อมตัวเองช้าๆเบาๆว่า ฉันรอดพ้นจากอุปนิสัยไม่ดีนี้โดยสมบูรณ์แล้ว จิตของฉันมีแต่ความสุข สงบ สบาย พูดประโยคนี้ซ้ำๆ เช้าเย็น วันละ ห้าถึงสิบ นาที ทุกครั้งที่คุณพูด คุณจะรู้สึกว่าประโยคนี้มีน้ำหนักมากขึ้น และหากอุปนิสัยไม่ดีนั้นจะกลับมาอีกครั้ง คุณเพียงแค่พูดประโยคนี้ซ้ำ วิธีนี้คุณได้โน้มน้าวให้จิตใต้สำนึกเชื่อ และจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ เทคนิคการขอบคุณ หัวใจที่เปี่ยมด้วยคำขอบคุณ ย่อมอยู่ใกล้พลังงานสร้างสรรค์และสิ่งดีๆทั้งมวลของจักรวาลเสมอ ผมขอยกตัวอย่างเคสของคุณโบรกให้ฟังคุณโบรกใช้เทคนิคการขอบคุณและได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม เขาบอกว่าใบแจ้งหนี้กำลังกองสูงขึ้นเรื่อยๆ เงินก็ไม่มี งานก็ไม่มี แถมมีลูกสามคนต้องเลี้ยง ผมควรทำยังไงดี ผมแนะนำเขาให้ทุกวันก่อนเข้านอนตอนกลางคืนและหลังตื่นนอนตอนเช้าให้พูดว่าขอบคุณสำหรับความมั่งคั่ง ผมบอกให้เขาพูดด้วยความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย จนกว่าจะรู้สึกถึงความขอบคุณจริงๆในจิตของเขา ผมบอกให้เขาจินตนาการว่ากำลังพูดประโยคนี้กับพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายในตัวของเขา ผมบอกให้เขาเห็นภาพตัวเองมีความมั่งคั่งที่เขาต้องการด้วยดวงตาแห่งจิต ด้วยการพูดคำว่าขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า จิตและหัวใจของเขาถูกยกระดับขึ้นไปยังจุดที่จิตใต้สำนึกยอมรับ และเมื่อใดที่เขารู้สึกถึงความกลัว ความขาดแคลน หรือความสิ้นหวัง เขาจะพูดว่าขอบคุณสำหรับความมั่งคั่ง จนกว่าความรู้สึกนั้นจะหายไป เขารู้ว่าเขากำลังสร้างเงื่อนไขใหม่ให้จิตของเขา เป็นเงื่อนไขที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง และเขารู้อยู่เต็มหัวใจว่าความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาแน่นอน หลังจากผ่านไปสามสัปดาห์ เขาพบกับเจ้านายเก่าที่ไม่ได้เจอกันมา ยี่สิบ ปีโดยบังเอิญ เจ้านายของเขาชวนเขาไปทำงานในตำแหน่งที่สูงในบริษัท และให้เขาเบิกเงินล่วงหน้าได้ ห้าร้อย เหรียญ วันนี้คุณโบรกเป็นรองประธานของบริษัทนั้น ล่าสุดเขาส่งข้อความมาบอกผมว่า ผมจะไม่มีวันลืมความมหัศจรรย์ของคำว่าขอบคุณเลยครับ ชีวิตของผมเปลี่ยนเพราะคำคำนี้